แพรวา
สวัสดีครับ
แหม ตั้งชื่อโปรไฟล์คนไร้ค่าเลยเหรอลูก
ครับ
<laughs> ทำไมหนูจะไร้ค่าหนูก็มีค่ากับทุกๆคน ตั้งชื่อโปรไฟล์ใหม่หน่อยซิน่าสงสารจ้ะ
ก็คืออยู่ในช่องแพรวาแบบแพรวาไงจะใครละนะคะ
คนไร้ค่าจ้ะ
ก็มานะคะ
เอาใหม่สิ
เรียนออนไลน์
เอาตั้งชื่อใหม่ให้มันดูแบบ เป็นสิริมงคลกับตัวเองหน่อย ใครบอกว่าหนูเป็นคนไร้ค่านะ ทุกคนย่อมมีค่าของตัวเองลูก
เรียนออนไลน์ไปยาวๆ
เราจะต้อง เห็นค่าของตัวเองถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองใครเล่าจะไปมองเห็นใช่ไหม ถ้าเราดูถูกตัวเองแล้วคนอื่นเขาจะไม่ดูถูกเราเหรอลูก ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เราก็มีความดีเราก็มีคุณค่าในตัวเราเอง ทุกคนมีคุณค่า
เพราะเราเรียนออนไลน์วิชาอังกฤษ
โอเคปะ แพรวา
ค่ะครู
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆครูสิริคนหนึ่งแหละที่เห็นค่าของแพรวาโอเคปะ
โอเคครู
ฉะนั้นแพรวามีค่ากับคุณครู ไม่ได้เป็นคนไร้ค่าแล้ว โอเค เปลี่ยนใหม่ซะลูกให้มันดูน่ารักให้มันดูน่ารัก
โอเคครู
แต่ก็เป็นความเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะอาจจะเป็นความรู้สึกเล็กๆที่เรารู้สึกก็ได้แต่พยายามให้ มองตัวเองในแง่ที่ดี ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเราใครเราจะไปเห็นคุณค่าเราไม่
เป็นไงโดนสั่งสอน
present ตัวเราเองใครจะไปเห็นเนาะ เราถึงแม้เราจะไร้ค่าแต่เราก็ต้องทำให้มันให้คนอื่นเห็นให้ได้ว่าเราเฮ้ยเราก็มีดีนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ใส่ใหม่ใส่ใหม่ ฉันมีค่าเกินกว่าที่คุณจะมา touching I แน่นอนกูกินน้ำก่อนนะดื่มน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวกูกลับมา7 คนรอแป๊บหนึ่ง
เรียนอังกฤษกับครูสิริแล้ว ซึ่งครูสิริสอนวิชาอังกฤษแบบ ทักษะมาก เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าจะจดลงสมุดหรือเปล่า เขียนวันที่ไว้ก่อน ยังมีงานเขียนไอตัวอีเมลอีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยทำงานอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อย ทำลงใน เดี๋ยวเราจะทำแบบจดฟอร์มแบบอีเมล ทุกคนเคยทำกันไหมครับ แบบอีเมล แบบฟอร์มอีเมลอะ ไหนวะ แบบฟอร์มอีเมล
เมื่อวานมีเด็กนักเรียนมาซื้อของที่ร้านเด็กนักเรียนที่ไปโรงเรียนแล้วเด็ก ก็
คนละเรื่อง
ยาวไหนเลยวะ
ย่านนะ
ข้างหลังไง แบบฟอร์มอีเมล
ย่านมาถึงโรงเรียนแล้วทุกตัว โรงเรียนแล้วรอบข้างรอบเดียว ตรงนี้ตรงนี้
นี่ฟอร์มอีเมล ไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าไหน
อ้าวมาแล้ว เข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วอนันดา มาเร็วคุณครูรออยู่เร็ว
ไม่รู้ว่าหน้าไหน
เดี๋ยวจะได้คะแนนกันแค่4 คนนะวันนี้ 4-5 คนเองนะ
ว่า
อนันดามาแล้ว แม่ว่าตามเพื่อนมาเร็วลูก
โอเคครู
ตามไปผาสุกมาด้วย บอกเพื่อนมาเรียนเร็วบอกครูสิริรออยู่ ขวัญชีวาไม่เห็นมาเลยขวัญชีวาอันนี้ตามขวัญชีวามาดิ
สงสัยยังไม่ตื่นมั้งครับครู
อันบอกว่ามาเรียน onsite มาเรียนที่โรงเรียนเข้าใจกว่าเรียนออนไลน์จริงๆอ่ะมันไม่สำคัญหรอกว่าเรียนที่ไหนอยู่ที่ตัวเราต่างหากเราไม่ให้ความสำคัญของการเรียนมากกว่า
ต้องทักเพื่อนอีกแล้วอ่ะไม่อยากเรียกเลย
จะ onsite ออนไลน์ on hand หรือออนเซนก็ทั้งหลายแหละอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นแหละเป็นผู้กำหนด เราคิดว่าเห็นตัวเป็นๆครูเท่านั้นที่จะเข้าใจไม่จำเป็นอ่ะนี่ก็จะเป็นสอนเป็นๆอยู่เลยเนี่ย มาเร็วๆ9 โมงนี่ยังไม่ถึงพัชศักดิ์ไปไหนเนี่ย พจรินมายังพจริน
บริษัทมาแล้วครับ
ว้ายพัชศักดิ์มาแล้วโอ้ล้างหน้าล้างตามา พัชศักดิ์เลยมาแล้วเหรอ เปิดไฟด้วยนะเปิดไฟด้วยนะไปล้างหน้าล้างมือล้างหน้าล้างตาหน่อยไป เดี๋ยววันนี้เก็บคะแนนเด้อ ไปมาอีกแล้ว
แบบฟอร์มอีเมลว่าไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าไหนนะแต่ว่า
1 2 3 4 5 6 6 คนเอง
เป็นแบบยาวๆ
7 8ใครอีกวะ8คน มายังมายัง ตอนนี้9:26ผู้ตายแล้ว หมด ภาพนี้มันหมด 10 โมงเนี่ยมันจะครึ่งอยู่แล้วเนี่ย
อืม ใช่ใช่
วรันรัตน์มาแล้ววรันรัตน์มาแล้ววรันรัตน์คนเก่งคงมาแล้วแล้ว
ใน อะไร เราต้องต่อ
หมด10 โมงนะเดี๋ยว10 โมงคุณสิริจะได้ปล่อยแล้วนะ มาแค่ไหนแค่นั้นนะเก็บคะแนนพยายามเก็บคะแนนให้ได้นะคะมาเรียน9 คนก็เอาคะแนนแค่นี้ไปต่อเลยค่ะทุกคนดู PowerPoint ครูสิรินะคะ
รอดู
วันนี้ครูสิริจะขึ้นการใช้กริยา do play and go
เห็นปะ
ใน unit ที่ 6ครูสิริบอกว่ามันจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสปอร์ตใช่ไหมลูกเกี่ยวกับกีฬา ใช่ไหมคะ Sport and Health ใช่ไหม unit นี้โฟกัสที่กีฬาชื่อกีฬากับประเภทต่างๆ แล้วก็สุขภาพนู่นนี่นั่นนะคะ พร้อมกับวลีต่างๆ ที่เราใช้คู่กัน เมื่อวานนี้ครูสิริก็ได้สอนไปบ้างแล้วเนาะ
คือเรียนต่อไป ยาวๆ
onsite ไปแล้วนะ วันนี้เราจะขึ้น
ใจและแชร์นะคะ
กริยาตัวนี้ค่ะสามตัวนี้นะคะ มีสมุดปากกาก็ short note นะคะ ไม่ short note ก็ไม่เป็นไร ฟังให้เข้าใจกันแล้วกัน การใช้ do
เดี๋ยวค่อย short note ที่เก็บจด
play go เอาความหมายก่อน
แคปไปก่อนกี่ดอก
นะคะก่อนที่เราจะไปลึกซึ้ง do ตัวนี้มันแปลว่าทำถูกปะถ้ามันเป็นกริยาแท้มันแปลว่าทำ
อย่าขัดนะขอเก็บของตรงนี้หน่อย
แต่ถ้ามันเป็น verb ช่วยมันจะไม่มีความหมายใช่ไหมลูก โอเค ตัวนี้แปลว่าทำ play ตัวนี้แปลว่าเล่น ถูกไหม go ตัวนี้แปลว่าไป ถูกปะ
ใช่
เอาค่ะ พอมันไปผสมกับกีฬาแล้วเนี่ยนะคะ ความหมายเหล่านี้แทบจะบอกว่าไม่สำคัญเลย
ไล่ค่ะ
ถามว่าสำคัญไหม
เพื่อนฉันก็เข้าแล้วฉันก็เข้าแล้ว
ถ้าสำคัญถามว่าไม่สำคัญหรือเปล่าก็ใช่อะนะ
ฉันขอเรียนออนไลน์แป๊บ
ทีนี้ไอ้สามตัวเนี้ยมันจะไป collocation ครูสิริเคยบอกแล้วว่า collocation คือการผสมผสานเนาะ การเอากริยาตัวหนึ่งไปผสมผสานกับคำอีกคำคำหนึ่งทำให้ความหมายเปลี่ยน
เราก็จะเก็บของ
หรือใกล้เคียงก็ได้
ตอนนี้
และความหมายของมันมันก็จะเปลี่ยนรูปไปเลย ไม่ได้แปลว่า do แปลว่าทำทำอะไร ดูโยคะอย่างเงี้ยไปทำโยคะไม่ใช่นะคะ
เรียนไปยาวๆ
มันจะหมายถึงกิจกรรมที่เราไปออกกำลังกายร่วมกัน โดยใช้กิริยาเหล่านี้นะคะ
แป๊บ เอามาตั้งอย่างนี้แล้วกัน
สามตัวนี้ใช้กิจกรรมในการออกกำลังกายหรือกีฬาออกกำลังกายโดยมีหลักอยู่ที่ว่าเอาตัวนี้ก่อน
โอเค ว้าย
go จะใช้กิจกรรมหรือกีฬาที่ลงท้ายด้วย
เรียบร้อย
ing
เรียนออนไลน์ไปยาวๆค่ะ
ฟังครูสิริให้เข้าใจแล้วเนี่ยแบบฝึกหัดเนี่ยทำได้หมดเลย ง่ายมากนะคะ go จะใช้กิจกรรมหรือกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing
ใจละแชร์ใจละแชร์ตอนนี้คือ 8 นาทีกว่าแล้วทุกคนจะ10นาทีแล้ว
อะไรบ้าง กีฬาที่ลงท้ายด้วย ing เช่นอะไร swimming ใช่ไหมกีฬาว่ายน้ำ go swimming นะคะ ฉะนั้นเวลาที่เรียนไปว่ายน้ำหรือไปแข่งขันว่ายน้ำเราจะใช้คำว่า go เราจะไม่ใช้คำว่า play go swimming go fishing กิจกรรมหรือกีฬาตกปลาได้ไหมได้
คือเรียนออนไลน์ไป
go อะไรอีก
ยาวๆ
go running พวกที่ลงท้ายด้วย ning ing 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 ทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้ go หมดเลย เข้าใจเนาะ short note ไว้นะจ๊ะ ยกเว้น 3 ตัวนี้ ยกเว้นทุกอย่างมีข้อยกเว้นหมดเลย ยกเว้น 3 ตัวนี้ กีฬา 3 ตัวนี้ลงท้ายด้วย ing แต่ไม่สามารถใช้ go ได้ทำไมไม่รู้เขาบอกมาแบบนี้เป็นกฎ เช่น boxing
ขอจด
ลงท้ายด้วย ing เห็นไหมปกติครูบอกว่า
ก่อนนะ
go ต้องใช้กับกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing แต่ตัวนี้เป็นข้อยกเว้น boxing กีฬาชกมวยให้ใช้ do boxing จำนะ boxing ต้องเป็น do boxing ถามว่าทำไม ไม่รู้เป็นข้อยกเว้นเขาบอกว่า boxing ต้องใช้ do เท่านั้น โอเคปะต่อไปอีกตัวหนึ่งbody building
บอดี้
body building คือกิจกรรมหรือกีฬาอะไรเพาะกายไอ้พวกที่มีกล้ามเนื้อเป็นมัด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 นะเนี่ยเรียกว่า body building ลงท้ายด้วย ing เห็นปะแต่ตัวนี้ใช้ go ได้ไหมไม่ได้ ต้องใช้ do do body building โอเค กิจกรรมเพาะกาย อีกอันนึง ยกน้ำหนักเรียกว่าอะไร weight lifting ใช่ไหม W E I G H L I F T I N G โอเค ตัวเนี้ยยกน้ำหนักก็ใช้ do แค่นั้นเอง นอกนั้นกีฬากิจกรรมลงท้ายด้วย ing ให้ใช้ go ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไป play ค่ะ เรามาดู play ก็ใช้กับกีฬาเหมือนกัน แต่ดูตัวนี้นะคะ แต่ play จะใช้กีฬากับกีฬาที่ 1. มีอุปกรณ์ในการเล่น มีอุปกรณ์พวกลูกบอลทั้งหลายแหล่นะคะจำประเภทลูกบอลจะใช้ play 2. กีฬาที่มีการแข่งขัน การแข่งขันใช้ play 2. กีฬาที่มีกฎกติกาในการแข่งขัน กฎกติกาในการแข่งขัน เนี่ยเราจะใช้ play เช่น play table tennis play volleyball play basketball โอเคปะ play ปิงปอง อะไรพวกเนี้ยมันก็คือเป็นลูกฟุตบอล เป็นลูกกลมๆอ่ะ เราใช้ play นะคะเนาะต่อไป do นอกนั้นเป็น do นอกนั้นเป็น do หมดเลย do ใช้กับอะไร do ใช้กับกิจกรรมสันทนาการ สันทนาการคืออะไร ไอ้พวกผ่อนคลายทั้งหลายแหล่ เช่นโยคะ อะไรพวกนี้นะ
ปาไป11 กว่าแล้ว
เล่นโยคะ เล่นอะไรอีกอะ Dancing ได้ไหมไม่ได้สิ dancing ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ลงท้ายด้วย ing ใช่ปะ ทุกคนเปิดไปหน้า 140อะลูกด้านหลัง ด้านหลังหน้า 140 ที่ครูสิริอธิบายวันนั้นนะคะ เห็นปะ ด้านหลังหน้า 140 ที่เป็น word collocation นะคะ ไม่รู้ว่านักเรียนไปตรงนั้นแล้วหรือยังนะคะ ก็จะใช้ do กับอะไรบ้าง do กังฟูอย่างเงี้ย นะคะ ก็เป็นศิลปะในการต่อสู้ do exercise ดูคาราเต้ ดูอะไรอีก ดูซุมบ้า ซุมบ้าคืออะไร ซุมบ้าคือการเต้นนะ อันนี้ก็ใช้ do โอเคปะเออ ลืมบอกอีกตัวหนึ่งค่ะ กีฬาประเภทกอล์ฟ ดูตัวนี้ให้ดีนะคะ อันนี้ไม่มีในหนังสือนะคะคุณสิริหามาเพิ่มให้ ไอ้กอล์ฟเนี่ย นะคะ ปกติแล้วเนี่ย เราจะใช้อะไรคะกอล์ฟกอล์ฟมีอุปกรณ์ในการเล่นใช่ไหม ใช้ลูกกลมๆใช่ไหม ใช่ อีกอล์ฟเนี่ยใช้ play ก็ได้ I play golf I play golf ในขณะเดียวกัน แต่ถ้าเราใช้กอล์ฟในการเล่นเพื่อการผ่อนคลาย ฟังให้ดีนะคะ ตัวนี้เป็นข้อยกเว้นอีก ถ้ากอล์ฟนะกีฬาประเภทนี้ถ้าในใช้ในการแข่งขัน ให้หนูใช้ play golf I'm playing golf with my friends โอเค but I am the winner อะไรอย่างนี้เป็นต้น แสดงว่ามีการแข่งขันสองมีอุปกรณ์ในการเล่นไหมมีหนูใช้ play ได้ แต่ถ้านักเรียนบอกว่ากอล์ฟเนี่ย ถ้านักเรียนเพื่อเล่นเพื่อการผ่อนคลายไปเล่นแบบตีแบบ ออกกำลังกายด้วยตัวเองอะนะคะ ให้หนูใช้ ใช้อะไรคะลูก ใช้ แล้วก็บอกว่า golfing โอเคป่ะ เอามันมาเติม ing ซะ จบข่าวเลย โอเค นักเรียนทุกอย่างต้องมีข้อยกเว้นอยู่แล้ว มันมีกฎของมัน มันมี กฎของมันว่าควรจะใช้อะไร เห็นปะ มีใครสงสัยอะไรไหม ถ้าไม่มีเราจะไปแบบฝึกหัดเลยนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดหน้านี้ค่ะ Complete the conversation with do, play
เงินไปยาวๆ
and go. Conversation เตรียมตอบคำถามนะจ๊ะ Rose พูดว่า Do you do any sports? Do you do any sport? เล่นกีฬาบ้างไหม มีกีฬาอะไรที่คุณเล่นบ้างไหม ที่บอกว่า not many มีแต่ก็ไม่มาก not many ก็คือแทนที่เขาบอกว่ามี yes I do เขาตอบเลย not many ก็แสดงว่ามีแต่ว่ามีไม่มากถูกปะ I จุดจุดจุด table tennis ค่ะ ตอบคุณสิริซิใครตอบหนึ่งแต้ม
ตอบเพค่ะ
เพ
โอเค บอกเลขที่มาเลยค่ะ
เลขที่8ค่ะ
เลขที่8มาแล้วค่ะ การพิชา1คะแนนค่ะ ใครอีกคะ
13ครับไอ
13ไอซ์ค่ะ ใครตอบอีกคะ สองคนนะคะ อันนี้ตอบเป็น play go หรือ do คะลูก
Play ค่ะ
Play โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เตรียมตอบนะคะ ต่อไปค่ะ Not many. I play table tennis at home with my brother because we have got a table.
เนี่ยบอกว่าหน้า 140เนี่ยครู
I cycling.
I go ค่ะ
Go.
Go ค่ะ
Go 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 นอนตอบก็ตอบได้ บอกเลขที่มาเลยค่ะ
เลขที่8ค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะลูก เติมลงไปก่อน go อ่ะ เลขที่ค่ะ
8ค่ะ
8 1คะแนนค่ะ
28ค่ะ
28 1คะแนนค่ะ
30ครับ
31คะแนนค่ะนอนก็ตอบได้ค่ะ ต่อไปค่ะ หมดไหมหมดต่อเสร็จปุ๊บ and in the summer ในช่วง summer I swimming ค่ะ
ไม่เป็นไร
ตอบ
เดี๋ยวค่อยจด
I go
งั้นขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
go
กด
go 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 go
ครับ go go ครับ
go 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 go
ฝากกดไลค์กดแชร์
แป๊บหนึ่งนะคะครูเขียนก่อน
กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะบ๊ายบาย
ต้องเข้าใจนะครูมีอุปกรณ์หลายอย่าง